อะไรวะ
กันนั่นแหละ
อะไรอะ
มันบอกเก็บปุ๊บ
ตัดเลย
ก็เลยบอกมันเหมือนกันนั่นแหละ
ตัดได้เลย มาเลทนะวันนี้ ช็อกเลยนะงั้นนะอย่างเงี้ย
เขาเต้นแบบอินเดียไงปุ๊บ อินเดีย
สวัสดีรอบเย็นค่ะ ทุกคน
เดี๋ยวหามาให้ไปให้แค่ที่แม่อีสาน
<laughs>
ที่อยู่ที่เดิมอ่ะแต่ที่จะไล่ออก
เจอกันรอบเย็นค่ะรอบเช้าเปิดของคุณผู้ชายไปรอบเย็นขอเปิดของคุณผู้หญิง <laughs> เสื้อลายสก๊อตสำลีบางของผู้หญิงบ้างนะคะของผู้ชายเปิดไปเมื่อเช้าแล้วนะ ป้ายบอลเหลืองป้ายเดียวกันเลยสีสดเหมือนกันเลยพี่ อันเนี้ยของผู้หญิงเราจะจัดโปรโมชั่นให้ที่4,000 บาทนะคะพี่ปกติก็เท่ากันนะแต่ว่า
ใหม่มาก
รอบนี้คือผู้หญิงมาเยอะ
ดูดิ
อุ้ยใหม่สีสดสด
ดูดิ โคตรใหม่อ่ะ
เดี๋ยวจะใส่หุ่นให้ดูดีกว่า คือของผู้หญิงมาเยอะกว่าของผู้ชายนะคะเราก็เลยจัดโปรโมชั่นให้ไปเลยที่ 4,000 บาทอุ้ยของผู้หญิงแบบ สีสดผ้าใหม่เหมือนกันเลยนะคะ ผู้หญิงอะของผู้หญิงอะพี่ผู้ชายที่ตัวเล็กๆที่เขาชอบใส่เสื้อเข้ารูปอะ เขาก็ใส่ได้นะ จำนวนตัวมันจะเยอะกว่าของผู้ชายนะคะพี่มันจะประมาณ200ตัวบวกลบเลยนะ เฉลี่ยก็ไม่กี่บาทนะพี่ ไปอยู่ซะสูงไกลเชียว สีสดใสนะคะคะไซส์นะของผู้หญิงจะแบบว่า S M L X L อะไรแบบนี้เนาะพี่อาจจะมี 2XL แต่น้อยอ่ะอันนี้ 2X ป่ะที่มือพี่เจน โอ้ L เหรอว่าดูตัวใหญ่เนาะ
L อืม
ส่วนใหญ่ใหญ่ใหญ่ไม่เกิน XL แล้วกันพี่
ออกได้ออกทรงยาวๆไง
Zara Woman นะคะมีแบรนด์ด้วยนะคะ
มีอาริโซนา
หูยสีสวยค่ะ สภาพดีพี่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เกิน 10% ค่อนข้างสะอาดอยู่แล้วนะคะรุ่นนี้ขายมานานมากนะคะ ไม่ค่อยได้รีวิวเพราะมีลูกค้าประจำนะคะที่เขาสั่งอยู่ตลอดนะคะ แต่ตอนนี้มาเยอะค่อนข้างเยอะเลยถือโอกาสจัดรีวิวให้ลูกค้าใหม่ๆที่ยังไม่เคยได้ของบ้างนะคะ
มีหมวกมีฮูดด้วย
บางตัวมีหมวก ลูกค้าที่ยังไม่เคยได้หรือว่าอยากลองขายจัดได้เลยรอบนี้เอาไป 4,000 บาทนะคะ ลองเอา 4,000 หารประมาณ200อะพี่ ตกตัวละกี่บาทเอง งานดีค่ะสีสดเลย อุ้ยสีแดง กระดุมมุกปะนี่ ของผู้ชายมีค่ะพี่ของผู้ชาย 4,500 เมื่อเช้ารีวิวไปแล้ว LL Bean ของผู้ชาย 4,500 ของผู้ชายจะแพงกว่าของผู้หญิงหน่อยนะคะ ของผู้หญิงมาเยอะมากรอบนี้นะคะจัดโปรโมชั่นให้ไปเลย 4,000 บาทปกติก็ขายเท่ากันนะ แต่ว่าชายมาแค่นิดเดียวแล้วหญิงมาเยอะนะคะ ถ้ามีเยอะเราก็จัดโปรให้แน่นอนพี่ <coughs> ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมา 4,000 บาทนะคะ ถ้าใครแบบว่าอุ๊ยเห็นแล้วแบบเห็นของแล้วสวยอะไรเงี้ยนะคะอยากได้ลูกนี้เลยก็ได้นะคะหรือท่านไหนแบบ
สีม่วง
อยากซื้อกระสอบใหม่อยากซื้อกระสอบใหม่ไปเปิดเองก็ได้เช่นกันนะคะอุ้ยน่ารักอ่ะมันมีแฟชั่นรวมด้วยนะพี่ นะคะเป็นเสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยแขนยาวอย่างเงี้ย แล้วก็บางตัวก็เป็นแฟชั่นนะคะ วันนี้เปิดกางเกงสก๊อตไหมหรอ หนูเปิดไปเมื่อวานอะ แม่ไหนเปิดไปเมื่อวานตอนเช้าอะ ใช่ปะเมื่อวานตอนเช้าปะเราเปิดกางเกงสก๊อตใช่เนาะ หนูเพิ่งเปิดไปเมื่อวานตอนเช้า เองนะ ว้าวดิสนีย์ค่ะ <laughs> ใครจะรับก็รับได้เลยนะคะใครอยากดูงาน H&M ลูกค้าขอรีวิวบ่อยนะคะเปิดรีวิวบ้างเปิดรีวิวบ้าง รอบนี้จัดให้นะคะ อุ้ย
มาไว้จ้ะ
เนี่ยสะอาดจริงพี่ดูสีได้เลยสีสดนะคะ มารวยหลบไปลูก American Eagle กระดุมมุกอีกแล้วนี่ โอ้นาวี เสื้อสก๊อตช่วงนี้ขายดีนะคะมาแรงนะ วัยรุ่นฮิตใส่นะคะ ขายดิบขายดีนะคะราคาพุ่งแล้วพุ่งอีกก็เพราะอย่างเงี้ยพี่อะไรที่มันอยู่ในกระแสแล้วผู้คน แย่งชิงกันนะคะ ราคามันก็จะสูงขึ้น ประมาณ200บวกลบนิดนึงพี่สมคิด กระสอบที่แล้วนับได้ประมาณ200กี่ตัวเนี่ยแหละเศษๆนะคะ200บวกลบนะ ของผู้หญิงไซส์มันไม่ใหญ่มากนะคะไม่เหมือนของผู้ชายนะ เนี่ยโอ้ยแฟชั่นน่ารัก เนี่ย เอาไปรีดนะรีดแล้วสวยเลยแต่จริงๆบางคนก็ไม่รีดปล่อยมันคลายตัวนะคะเพราะผ้าสำลีมันไม่ค่อยนี่ไม่ค่อยยับมากนะคะมันคลายตัวง่าย แต่สีสดจริงๆพี่บอกเลย คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ผ้าไม่ได้หนาเตอะนะผ้าใส่สบายค่ะพี่ ผ้าใส่สบายนะคะ ผ้าเบานะคะใส่สบายนะ ใครที่กลัวว่าอุ้ยผ้าหนาเตอะ ไม่ของผู้หญิงก็แบบบางเบาใส่สบายนะคะ เล่นให้ด้วยโอ้ย พี่โจ๊กเคยเห็นหนูใส่เสื้อผ้ามาทำงานเคยเห็นมันเรียบๆไหม ไม่เคยรีดเสื้อผ้าตัวเองยังไม่รีดเลยคิดดู ไม่มีเวลารีดเลย
อันนี้ของจริงอันนี้เรื่องจริงไม่ใช่ไม่มีเวลาหรอกรีดไม่เป็น
เรื่องจริง ไม่รีดเลยเสื้อผ้ามาทำงานก็ไม่เคยรีด
รีดไม่เป็น
นึกว่าชุดนอนลูกค้ามาเห็นเนี่ยจะตกใจนะไม่ได้ใส่ชุดนอนนะชุดทำงานนะ
เหี้ยเหยียบกางเกงตัวเองนึกว่าเหยียบหางแมวตลอดเลย
กางเกงขายาวหรือว่าเราขาสั้น
ขาสั้น
อ๋อ
พั
ไปเอามาจากไหนนะตัวนี้
บมันหนีน้ำท่วม
ตัวนี้เอามาจากไหนเนี่ย
บ้าน
ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาได้ทุกตัวนะคะให้ที่ 4,000 บาทนะคะค่าขนส่งพี่จ่ายเองได้เลยนะเพราะว่าลดไปแล้วนะคะ ใครที่ชอบเห็นของก่อน เอารีวิวไปได้เลยนะคะ นี่ยังไม่ถึงครึ่งกระสอบเลยนะจำนวนตัวเยอะนะคะพี่ กระดุมมุกค่ะ
แม่น่าจะขายไม่ออกส่งมาให้
กางเกงอะไร
เออ
เขาเห็นว่าเป็นไซส์พี่เจนนะเปล่า
น่าจะขายไม่ออก
เหรอ ไซส์พี่เจน เมื่อเช้ามีอะไรมาใหม่อีกวะ เสียส่วนนะก็มีอะไร ใครชอบนะคะเสื้อลายสก๊อตของผู้หญิงแบบนี้ ลงใหม่แล้วป้ายบอลด้วยนะคะป้ายนี้ค่อนข้างสะอาด สวย งานเขาค่อนข้างสวยนะคะ แล้วรอบที่แล้วใครซื้อ 4,300 รอบนี้เอาไป 4,000 บาทนะคะจัดโปรโมชั่นให้เพราะว่าค่อนข้างเยอะนะคะมาเยอะรอบนี้ปกติแบบ มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ รอบนี้ได้มาเยอะนะคะสก๊อตผู้หญิง แชปค่ะมันมีแบรนด์ด้วยนะพี่มันมีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยนะบางคนแบบอุ๊ยแยกแบรนด์ขายทำราคาก็มีนะคะ
โบนาวีอเมริกันอีเกิลเพียบอ่ะ
โอ้
ไม่ได้พูดเฉย
พวกแบรนด์ห้างอ่ะพี่แบรนด์ห้างนะ เด็ดไหมไม่มี ยีนไม่มีเลย สายพี่โจ๊กอะไม่มีเลยมัน ไม่มีเลยเนาะ นี่มีสายพี่โจ๊กเข้ามาไหมไม่มี
อะไรอ่ะ
สายเขาอะที่เขาขาย
ยืดยาวอ่ะโจกอ่ะ
พี่โจ๊กรอไปซิมบ้า อุ้ยเมื่อยว่ะ สีสดนะพี่สีสด ไม่ค่อยได้รีวิวบ่อยๆนะอันนี้คือรีวิวให้ดูถือโอกาสรีวิว ของใหม่ที่ลงใหม่ด้วยนะคะ ใครที่ขายผู้ชายอยู่อยากจะเอาผู้หญิงไปขายคู่กันก็ได้นะคะหรือไม่ก็อยากลองเอาไปขายดู เอาจริงๆผู้ชายที่ตัวเล็กๆก็ใส่ได้เนี่ยเดี๋ยวหยิบตัวนี้มาให้พี่เอใส่อ่ะหยิบตัวเมื่อกี้ ใส่พี่เอใส่ดูดิพี่เอใส่ให้ดู ถูกใจถูกใจ ชอบสั่งได้เลยนะพี่แอนขอบคุณค่ะ ร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย2เนี่ยอะ มันเป็นของผู้หญิงเนี่ยเห็นไหมหนูบอกแล้วว่าผู้ชายที่ตัวเล็กอ่ะ ก็ใส่ได้นะคะผู้ชายที่ตัวเล็กก็ใส่ได้ โอเค เห็นไหมไม่โกหกลูกค้านะคะ เพราะว่าพวกพี่เขาเนี่ยก็ชอบ <laughs> ใส่นะคะ เอาง่ายๆเลย แรงงานพม่าพี่ชอบมาก ยิ่งลูกค้าที่แบบอยู่แถวที่มีพม่าทำงานเยอะๆนะเขาขายดีมากนะคะเขาเอาไปขายเลย บอกว่าพม่าชอบใส่อ้าวมีเสื้อไอ้นี่ติดมาตัวหนึ่งสีพื้น เขาบอกเลยนะว่า ขายดีมากนะคะ แชป เนี่ยใส่ดิพี่เอใส่อีกทีหนึ่งดิ พี่บางตัวพี่เจงก็ใส่ได้ใครจะรับถ้าชอบกระสอบนี้ให้พิมพ์ว่ารับรีวิวจะได้กระสอบนี้ได้ทุกตัวอ่ะ เห็นไหม
โอ้
ใส่ได้นะผู้ชายตัวเล็กๆก็ใส่ได้
ไม่มีปล่อยใยนะปล่อยใยไม่ได้นะ
<laughs>
ใส่ได้ใส่ได้
เนี่ยก็ใส่ได้อ่ะใส่ไปอีกทีนึงได้พี่เอใส่โชว์ไป ใส่ไปเนี่ยใส่ใส่ ใส่ให้ดูให้ลูกค้าดู
ใช่ไหม
Lady Boy ใส่ไหม Lady Boy Lady Boy ใส่ไหม โอเคโอเคนับยีไล่ยีไล่ อ่ะ เนี่ยเห็นไหมพี่ ผู้ชายตัวเล็กๆอ่ะก็ใส่ได้นะ เนี่ย อันเนี้ยเขาชื่อพี่เอเขาก็เป็น
Lady Boy
คนพม่านะคะพี่เขาเป็นคนพม่าเขาชอบใส่มาก
อ๋อ
ใส่ได้
เออ รออะไร ฮะ
รับรีวิวพี่ฟ้าใสจัดไปพี่ฟ้าใสพี่ฟ้าใสแสงดาว
ถ้าพี่เอไม่ใส่ลูกค้าไม่รับนะนี่
<laughs> ไม่คือมันเป็นผู้หญิงบางตัวคือมันเป็นทรงผู้หญิงก็จริงนะคะแต่บางตัวคือมันเป็นแบบ ผู้ชายใส่ได้ ผู้ชายตัวเล็กๆอ่ะ พี่เอนี่ก็ใส่เสื้อไซส์ S ไซส์ M อย่างเงี้ยอย่างที่บอกอะพี่ลูกค้า เอาง่ายๆคือปกติอะส่งที่ไหนเยอะรู้ไหมส่งพม่าเยอะ แต่ช่วงเนี้ยพม่า เขาหยุดรับก่อนเพราะว่าอย่างที่เห็นค่ะพี่เหตุการณ์บ้านเมืองเขา ยังไม่ปกตินะคะ ช่วงนี้เขาก็เลยยังไม่สั่งกันนะคะ <laughs> นี่ตัวนี้พี่เจนยังใส่ได้เลยมั้งเนี่ยพี่เจน
ไม่ได้
เหรอ ไหนลองดูเจนลองดูดิ
แต่ว่า
เนี่ยได้
ไม่ได้
ตัวนี้พี่เจนยังใส่ได้เลย
ไม่ได้ แน่น
โอ้พี่เจนน้ำหนัก90 โล
เฮ้ย
<laughs> เห็นปะ
80 กว่า
เนี่ยบางตัวก็ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ มิน่าล่ะมีลูกค้าเขาบอกว่าผู้ชายตัวเล็กๆอ่ะแถวบ้านพี่พม่าเยอะพม่า คนพม่าส่วนใหญ่อ่ะผอมไม่อ้วน เขาก็จะซื้อใส่ได้ด้วยแล้วก็ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเขาก็จะซื้องานที่เป็นงานผู้หญิงเพราะมันค่อนข้างไซส์เล็กแต่งานผู้ชายจะค่อนข้างออกไปทาง M L XL 2XL ไซส์ผู้ชายจะไซส์ใหญ่ ผู้ชายสีสดไหม สีสดพี่เมื่อเช้าหนูรีวิวไปแล้วนะคะใครจะสั่งรีบสั่งของผู้ชายนะคะหมดเร็วใกล้หมดแล้วของผู้ชาย CK ตัวนี้ คุณพี่หนูรีวิวไปเมื่อเช้านะคะพี่เลื่อนลงไปคลิปข้างล่างที่เขียนว่าเสื้อสก๊อตสำลีบางผู้ชายอะค่ะ ดูรีวิวก่อนก็ได้นะคะ สวยขอบคุณค่ะพี่รตีเหรอ ร้านอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย2นะคะเป็นโกดังนะคะมีสาขาเดียวนะคะที่เดียวนะคะ ใครอยากจะเข้ามาซื้อที่โกดังมาได้นะ เนี่ยพูดถึงนะหน้าบ้านหนูอะพี่เจนเขามา ทำแคมป์ก่อสร้าง
เฮ้ย
มีคนงานพม่าเป็นร้อยเลยอะ เอาไปนี่เอาไปขายน่าจะขายดินเนี่ย
เอาไปห้อยแถวหน้าบ้านไง
เออเอาไปขายกลางซอย
เฮ้ยพี่ชายก็กลับมาแล้วนี่
เออให้พี่ชายคุมธุรกิจอะ <laughs> ทะเลอยากคุยกับพี่ชายพี่ปะล่ะ
พี่เมฆดีกว่า
<laughs> คุยกันเรื่อยๆของผู้ชายจะแพงกว่าของผู้หญิงนะคะพี่ของผู้ชาย 4,500
แล้วเขามาบ้าน
จริงๆก็ขายเท่ากันแต่รอบนี้ผู้หญิงมาค่อนข้างเยอะแล้วผู้ชายมานิดเดียวเองนะคะจัดโปรโมชั่นไปเลย ไปเรียกมันมา ทำพรื้ ใครจะสั่งกระสอบใหม่ก็พร้อมส่งแล้วนะคะมีสินค้าที่โกดังใครที่ต้องรอของเมื่อก่อนรอก่อนรอก่อนของยังไม่มา
ลองก่อนลอง หาแบรนด์ก่อนหาแบรนด์ หาแบรนด์หาอะไรสวยๆก่อน
อุ้ยตัวนี้สวยพี่เอ ไม่ต้องรอแล้วตอนนี้ของมาถึงโกดังเรียบร้อยนะคะลูกค้าขา สั่งกันได้เลยไม่ต้องรอนะคะ
หาแบรนด์สีสวย
ผ้าดีมากเลยนะพี่ผ้าเขาดีนะ
ไม่เป็นไรสีพื้นไม่เป็นไร ครับ ติดสีพื้นมาตัวหนึ่ง
ไม่มันมีบ้างมันจะแบบมีบ้างที่ติดสีพื้นติดมานะคะ2ตัว3ตัวแล้วแต่กระสอบนะคะพี่ มันเป็นกระสอบไม่ผ่านการคัดอ๋อพี่เมฆ เราให้ลูกค้าดูทุกตัวเวลารีวิวนะคะให้ดูทุกตัว อะไรที่ติดมาในกระสอบ เราก็ใส่ให้ลูกค้าดูนะคะ ถ้าเวลาลูกค้าซื้อกระสอบไปเปิดเองลูกค้าเจอลูกค้าก็จะได้ไม่ตกใจเพราะว่าในไลฟ์เราก็แจ้งอยู่นะคะบางทีมันมีติดมาบ้างนะคะนิดหน่อย2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวแล้วแต่บางกระสอบก็ไม่มีเลยเป็นไปได้หมดนะคะพี่
ไปไหน
แต่คือ 90% 95% หรือ
ใช่
99% เขาคือเสื้อลายสก๊อตแค่นั้นเองนะคะ ไอเปอร์เซ็นต์ 2% 3% 5% ที่มันไม่ใช่พี่ตัดออกจากสารระบบออกไปเลยนะคะ โฟกัส ตรงจุด ที่มันมากกว่านะคะ ผ้า ITY ไหมไม่รู้จักเลยพี่หนูไม่ค่อยรู้จัก
มอสซิโม
มาซิโม
กระดุม
กระดุมมุกเหรอเฮ
มุกอะไรไง
้ยกระดุมมุก กระดุมมุกอะพี่ ทำราคาได้ไหนพี่เอโชว์เนี่ย พี่เมฆ
อืม
เลยถ่ายรูป
ไอ้นั่นมาไป ခိုင်တော့
ถ่ายรูป
ไอ้นั่น
ถ่ายรูปถ่ายรูปพูดว่าอะไรภาษาพม่า
တော့ရ
ภาษาอังกฤษใส่เลยโฟโต้
ไม่ภาษาพม่าเลย จะพูดภาษาพม่าเลย พูดว่าอะไร ถ่ายรูปภาษาพม่าพูดว่าอะไร
กระโปรงกระโปรง
กระโปง <laughs> อะไรวะ
กระโปรง
พี่ เอทะลึ่งปะดิ
ภาษาไทยนี่กระโปงนี่ กระโปงกระโปง
อะไรวะ ไม่พูดละ
တော့တယ်
อะไรวะ
เพราะว่าอะไรนะ
โอ้สายจะพูดสักหน่อยนึง
ดะ
อ๋อ
ดะดะดะโปก
ช่างมันเถอะ <laughs> พูดไม่เป็นละ บางทีก็แบบฝึกภาษาไปด้วยนะพี่จะได้คุยกับพี่เขารู้เรื่องนะ บางทีก็ตลกตลกภาษา
พูดถึงมาม่า พูดยังไงเขาแบบโดด
ဓာတ်ပုံရိုက်မယ်
กระโปรง
กระโปงใหญ่
อะไรเนี่ย
ဓာတ်ပုံရိုက်မယ်
อืม
จะบอกยังไง
กระโปง
ဩ
กระโปงใหญ่ไหม
ภาษาอะไร
ไม่ได้
ဓာတ်မใช่
แดะ
ဓာတ်ပုံရိုက်မယ်
อ๋อ
ช่างมันเถอะ อุ้ยตายแล้ว
กระโปรงใหญ่ไหมพอได้อยู่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ภาษาอะไร น้องแคร์อ่านไลน์พี่หน่อยน้องแคร์อ่านไลน์หน่อยจ้าน้องแคร์
แกไม่อยู่
แคร์ไม่อยู่
ไปไหนวะ
ฮะ ไปเอารถไง เดี๋ยวให้แคร์อ่านให้นะคุณพี่จ๋า น้องแคร์ ขับรถอยู่หรือเปล่าไม่รู้ พี่ๆท่านไหนสนใจเดี๋ยวดูงานไปเรื่อยๆพี่เวลาเรารีวิวอ่ะก่อนที่พี่จะซื้อพี่ดูให้จบคลิปนะคะดูกันให้จบ เนาะ
หลบเหมาปลิว
จะได้สั่งกันได้อย่างแบบเฮ้ยฉันดูคลิปจบแล้วนะฉันดูรีวิวมาแล้วนะคะฉันเห็นแล้วกระสอบนี้กระสอบหนึ่งมันจะประมาณไหนประมาณนี้
ประมาณนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ
ลูกค้าจะได้เอ้ยสั่งได้รู้เห็นงานแล้วเพราะว่าเราให้ดูทุกตัวนะคะให้ดูงานทุกตัวเนาะพี่เสียเวลาดูกันนิดนึงไม่ถึง
เฮ้ยกระดุมมุก
15 นาที20 นาทีกระดุมมุก
โอ้โห
<laughs> พวกใหญ่ไหม ดะโป ดะโป ดะโปแปลว่าถ่ายรูปดะโป เอาอะไรวะน่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยพี่เอก็ใส่ได้นะพี่เอลองใส่ตัวนี้ลูกค้าดูหน่อย
อ้าวไม่ต้องใช้หุ่นละ
ไม่คือแบบจริงๆอ่ะผู้หญิงผู้ชายใส่ได้เอ้าอันนี้ติดมาตัวนึง
แล้วอันนี้ใส่เสือ
มุก
ใส่สวย
ไม่ใช่ว่ากางเกงก็พี่เอใส่เหรอลูกค้าดูเลยไม่ได้เหรอ
พี่เอ
จะโปกใหญ่นะ
พวกใหญ่อะ
没有，
ผู้หญิง
不也那个来狂。
ผู้ชายอ่ะผู้ชายเนี่ย
โอ้ถูกทุกอย่างเลย
เออ โอเคโอเค very good <laughs> อะไรวะ
ได้
ฟังไม่รู้เรื่องแล้วกู กระดุมผู้ชายอยู่ฝั่งซ้ายผู้หญิงอยู่ฝั่งขวาใส่ไม่ได้เหรอ <laughs> เล็กไป กระดุมอยู่ฝั่งซ้ายเหรอ
ผู้หญิง
อ๋อ โอเค เนี่ยพี่ว่าใช้ได้ไหมนะคะใกล้จะหมดกระสอบแล้วพี่คิดว่าใช้ได้ไหมประมาณนี้ ถ้าชอบถ้าใช่ถูกใจกด inbox เข้ามาแล้วก็
เออแล้วเธอก็ใส่เป็นป๊อกแป๊บอ่ะ
สั่งเข้ามาได้เลยนะ
จอดเลยจอดเลย
<laughs>
จอดเลย ออกเลยไปไหน
อะไร
พอละมั้งไม่ต้องตัดเบ้น
หลับยาวแล้วนี่
ตัดมันเละหมดอ่ะเดมดำปื้ดเลยอ่ะตัดลึกไปน่ะเผื่อมันรับด้วยอ่ะ
เอ้า
ผมไม่ตัดลึกขนาดนั้นไงแต่ขอเขาอะตัดลึก
ตัดทำไมอ่ะอุ้ยสีใสสีสดใสมากเลยตอนนี้
เลยไว้ตีมาเลยเนี่ย ไอ้ตีมาเลย
<laughs>
อ๋อ
ไอเฮงหลับเหรอ
เนี่ย
โหไอ้นี่เจอไอ้เฮงหาง เห็นหน้า
ไอสองตัวนั้น
ฟู
กลัวกลัวไอเฮง
ไอ้นี่มันยังไม่ค่อยฟูมันยังแค่จ้องไงแต่ถ้าไอ้นี่จ้องปั๊บหางนี่ฟูเลย
เอามาพี่เมฆเอามา
ก็จะ
อุ้ยตัวนี้ก็สวย ถ้าพี่เมฆใส่อะ หล่อเลยอะ ใส่ ถ้าพี่เมฆใส่นี่หล่อเลยนะพี่เมฆ handsome เลยนะ handsome เลยนะเออ <laughs> แกล้งเขาก่อน
สนใจ
ชอบ
ถามดิ ถามดิบอกเขาดิ
ใส่เสื้อผ้าแนวนี้แล้วเข้ากับหนูปะวะพี่เจน
ก็พอได้อยู่มุก
ใช่เหรอ
เออ
ใส่เสื้อผ้าแบบผู้หญิงผู้หญิงอะนะ
เออมันก็ไม่ได้ว่าหวือหวาอะไรมากไงก็ได้อยู่
หนูอับอายนะหนูไม่
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้เลยเล็บหนูยาว
หาแทนกันพอข้างใน
เล็บหนูยาว
งานค่อนข้างสะอาดนะคะเนี่ยดูตั้งแต่ ตัวแรกจนตัวสุดท้ายเนี่ย ค่อนข้างสะอาดตัวนี้ป้ายห้อย
ปลายห้อยเลย
ไม่ได้ผู้ชาย
Lady Lay
ไม่ใช่
ไหนใส่ให้ดูหน่อยใส่ให้ดูหน่อย
อ่ะ H&M
H&M ใส่ให้ดูหน่อยได้ไหม ได้เดี๋ยวเขาจะใส่ให้ดู
ใช่เหรอวะ
นั่นไงใส่ได้รอไป <laughs> อ่ะเดี๋ยวนับ พี่ๆใครอยากได้นะคะ สกอตสำลีผู้หญิงป้ายบอลเหลืองนะคะพี่แคปหน้าจอสั่งกับแอดมินได้เลยโปรโมชั่น 4,000 บาทปกติ 4,300 นะคะรอบที่แล้วใครซื้อ 4,300 กราบขออภัยรอบนี้จัดให้ไปแค่ 4,000 บาท ใครถูกใจแคปหน้าจอเลย เจอกันคลิปต่อไปเลยจ้า